น้องฟ้าจ๋า ผู้ป่วยหมดแล้วล่ะคะ หืม พี่ยา เข้ามาในห้องน้องฟ้า ตั้งแต่ตอนไหนคะนี่ ฟ้ากลับมา เพื่อเอาเสื้อกันหนาวนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากๆเลย ตรวจผู้ป่วยหมดแล้ว ก็เลยถือโอกาสกลับมาบ้านนะคะ คิดว่าจะทานข้าวเที่ยงกับพี่ยาและพี่ม่อนต่อเลย บ่ายๆ ค่อยกลับไปดูแลผู้ป่วยที่ร้านขายยาสมุนไพรนะคะ ปล่อยเลยค่ะ พี่ยา ปล่อยฟ้าค่ะ กอดฟ้าตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่พออีกเหรอคะ เดี๋ยวพี่ม่อนก็มาเห็นเข้าแล้วค่ะ นี่ก็กลับมาดีกันได้แค่วันสองวันเอง ถึงแม้พี่ม่อนจะยังดูอื่นๆ แต่ฟ้าก็รู้ได้ว่าสถานการณ์ดูผ่อนคลายลงแล้ว ปล่อยค่ะ พี่ยา เราลงไปข้างล่างกันเถอะนะคะ เดี๋ยวพี่ม่อนสงสัยเอา ม่านฟ้าพยายามแกะมือ ของคนที่กำลังกอดเอวเธออยู่จากทางด้านหลังที่ดูเหมือน มือของคุณเธอจะเหนียวเหมือนกับกาวตาช้างก็ไม่ปาน <laughs> น้องฟ้าให้พี่ยากอดต่ออีกสักนิดนะคะ ม่อนเขาไม่อยู่บ้านแล้วค่ะตอนนี้ เห็นว่าขอออกไปทำธุระและจะไปนวดผ่อนคลายที่ร้านนวดแผนไทยของน้องจ้าจ๋านะคะ ม่อนสนใจตั้งแต่เมื่อเช้าที่น้องฟ้าแนะนำ เห็นบ่นว่าปวดแขนปวดไหล่ หายใจไม่ค่อยสะดวก กินยาแก้ปวดก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจทำตามที่น้องฟ้าแนะนำ สรุปก็คือตอนนี้ทางสะดวกค่ะ และพี่ยาก็ดีใจมากๆ ที่น้องฟ้ากลับมาที่บ้านในเที่ยงวันนี้ พี่ยังคิดอยู่เลย จะไปทานข้าวเที่ยงกับน้องฟ้าที่ร้าน แต่ก็กลัวว่า จะเป็นการไปรบกวนน้องฟ้าตรวจรักษาผู้ป่วย พี่ยาเห็นน้องฟ้ากลับมาที่บ้านตอนเที่ยง พี่ยาดีใจมากๆค่ะ อยากได้กลิ่นหอมๆจากร่างอุ่นๆของน้องฟ้าสุดๆเลยค่ะ รู้ไหม อืม ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลยค่ะ เมื่อคืนก็กอดฟ้าจนจะรุ่งสาง เข้ามาในห้องฟ้าบ่อยๆ เดี๋ยวพี่ม่อนก็เห็นแล้วค่ะ ถ้าเกิดพี่ม่อนโกรธขึ้นมาอีกรอบ ตัดน้องตัดเพื่อน พี่ยาต้องรับผิดชอบนะคะ พี่ม่อนเห็นโกรธยากอย่างนั้น ถ้าได้โกรธใครแล้ว ง้อยากเอาการนะคะ เสียงหวานสายดุจระฆังแก้วอ่อนเชื่อม เมื่อคิดถึงนิสัยของพี่ชาย ที่น้อยคนนักจะเข้าใจ <laughs> ได้อยู่แล้ว พี่ยารับผิดชอบ ง้อทั้งน้องฟ้าและก็ม่อนไปตลอดชีวิตของพี่ยาเลยล่ะค่ะ เพราะ การตัดสินใจมาช่วยม่อนง้อน้องฟ้าในครั้งนี้ทำให้พี่ได้รู้จักและค้นพบหัวใจของตัวเองได้ด้วย พี่ยาดีใจสุดๆเลยนะคะ แถมมีความสุขมากๆ พระคยาพูดพร้อมคลอเคลียปลายจมูกและปากอุ่นๆ ซุกซก ซอกคอหอมกลุ่น อย่างหวังเก็บเกี่ยว กลิ่นหอมๆจรุนใจที่เธอเฝ้าคิดถึงมาตลอดเช้า อืม พี่ยา ฟ้าเสียวนะคะ พี่ยาก็รู้ ว่าฟ้า โอ้อ๋อ ม่านฟ้า หดคอเข้า พยายามเบี่ยงตัวให้ห่างจากปากและจมูกของอีกคน ทั้งๆที่เธอก็รู้ดีว่าทำได้ยากยิ่ง น้องฟ้าจ๋า ขอให้พี่ยาชื่นใจอีกสักนิดนะคะ พี่ยากินน้องฟ้าไม่เคยอิ่มเลยค่ะ ยิ่งได้ใกล้ ยิ่งติดใจ จนถึงขั้นหลงไหลเลยนะคะ พี่ยารู้แล้วที่เขาบอกว่า ติดแฟนไปไหนไม่ได้ และ อยากมาอยู่ด้วยบ่อยๆ นั่นมันเป็นอย่างไร สำหรับพี่ยาแล้ว พี่ยาไม่อยากให้น้องฟ้าห่างกายเลยละค่ะ พี่ว่าพี่ยาเข้าข่ายคลั่งรักน้องฟ้าเข้าแล้วล่ะค่ะ งานนี้ และคิดว่าคงไม่ผิดไปจากที่พี่คิดเป็นแน่ ภคยาพูดอ้อล้อให้คนในอ้อมกอดเห็นพร้อม เพื่อให้เข้าใจในความรู้สึกที่กำลังเล่นงานเธอในเวลานี้ พี่ยาน่ะ ไม่รู้ ไปสรรหาคำพูดให้ฟ้าใจอ่อนมาจากไหน เก่งนักนะคะ พูดหยอดฟ้าได้ตลอดเลย เมื่ออยู่ใกล้ ไม่รู้ว่าห่างกายฟ้าไปแล้ว พี่ยาจะไปหยอดคำหวานกับสาวที่ไหนบ้าง และ ห่างกันไม่นาน พี่ยาก็คงต้อง ลืมฟ้าเป็นแน่ สุดท้ายฟ้าก็คงต้องทนกินแห้วตามระเบียบ จบประโยคหัวใจดวงน้อยของม่านฟ้ากระตุกบูบ เพราะเธอรู้สึกว่าเธอคงเจ็บปวดในหัวใจมากๆ เอาเป็นแน่ ถ้าเกิดความคิดที่เพิ่งผุดผายขึ้นมาเป็นจริงเข้าให้ แล้วเธอจะทำยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆ ม่านฟ้ารู้ดีว่า ถ้าเกิดเรื่องเสียใจ ต่อให้พร้อมแค่ไหน ก็คงรับมือไม่ไหวอยู่ดี เพราะเธอรู้ดีว่า ที่ผ่านมามันจะมีบางครั้งที่เธออ่อนแอแบบสุดๆ บางครั้งที่ยิ้มออกไป อาจจะเป็นรอยยิ้มที่ซ่อนน้ำตาเอาไว้ จริงอยู่ที่เธอรับมือกับเรื่องแย่ๆได้ไหว แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เธอจะทนแบกมันไว้ได้ตลอดเวลา และเมื่อเวลานั้นมาถึง ม่านฟ้าขอแค่มีใครสักคนยืนอยู่ข้างๆให้เธอกล้า กล้าที่จะร้องไห้ออกมา แบบไม่คิดจะอายใคร ที่ผ่านมาเธอร้องไห้กับตัวเองอยู่เสมอๆ ในขณะไม่มีใครที่จะอยู่เคียงข้างเธอเลย ยอมรับว่าหัวใจของเธออ่อนแออยู่บ่อยครั้ง แต่ม่านฟ้าก็ไม่เคยเลยที่จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปกับน้ำตาที่เอากลับคืนมาไม่ได้เลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอมีคนที่จะแชร์ความรู้สึกอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ หรือดูเหมือนคุณเธอจะเข้าใจในทุกๆห้วงของความรู้สึกของเธอเอง และม่านฟ้าก็ต้องยอมรับ ในช่วงชีวิตของเธอไม่เคยเลย ที่จะมีช่วงชีวิตไหนๆจะมีความสุขได้มากมาย เฉกเช่นเพลานี้มาก่อนเลย น้องฟ้าจ๋าให้โอกาสพี่ยาแสดงความรักที่มีมากล้นอยู่เต็มอกของพี่ ออกมาให้น้องฟ้าได้เห็น เป็นการกระทำนะคะ น้องฟ้าจะได้รู้ว่าพี่ยาจะไม่มีวันปล่อยให้น้องฟ้าต้องโดดเดี่ยวและอ้างว้างอีกต่อไปแล้ว นะนะนะน้องฟ้านะ พี่ยาขอนะคะ ภัคยาพูดพร้อม เบียดตัวเข้าหา คนในอ้อมกอดยังไม่รอคำอนุญาต นำซ้ำ ปากบาง ยังแนบประชิดไม่ยอมห่าง รากไร้สำรวจลำคอหอมกลุ่น ระเรื่อนไปถึงติ่งหูเล็กๆ ขบกัดเบาๆ ให้เจ้าของพอรู้สึก ยังผลให้เจ้าของติ่งหูเล็ก ข้างเสียงออกมาเบาๆ ในขณะที่ภัคยาก็ไม่รอช้า ที่จะดูดเม้มตำแหน่งที่เธอขบกัด เป็นเชิงปลอบประโลม แต่การกระทำนั้นทำให้คนถูกขอสั่นสะท้านไปทั้งตัว ใบหน้างามแหงนหงาย เปิดทางให้คนเอาแต่ใจอย่างลืมตัว ภัคยาไม่รอช้า เบียดกายเข้าหาคนตรงหน้ามากกว่าเดิม เพื่อหวังตอบโจทย์ทุกๆอารมณ์ที่กำลังปะทุเดือด ขึ้นมาในขณะนี้ โดยเฉพาะอวัยวะส่วนล่างที่กำลังร้อนเผา ต้องการทำมากกว่าที่กำลังทำอยู่เสียเหลือเกิน สติของม่านฟ้าขาดเป็นห่วงๆ ร่างงามเริ่มสั่นระลิก และเริ่มพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกซ่านสยิวที่กำลังก่อเกิดอย่างรุนแรง อืม พี่ยา ฟ้า ฟ้า จบประโยค มือบางพยายามแกะมือตรงตำแหน่งเอวคอดเกี่ยว ก็ตกลงข้างลำตัว ดูดคนไร้เรี่ยวแรงจะต่อต้านใดๆอีกต่อไปแล้ว ภัคยาหมุนตัวคนตรงหน้า ให้หันกลับมาเผชิญหน้าได้อย่างได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายเธอก็จะหลดริมฝีปากอุ่นที่หน้าผากมน แล้วก็ถือโอกาสลากริมฝีปากบางลงมาตามสันจมูกเรียวเล็ก กระทั่งมาหยุดที่กลีบปากนุ่มสีชมพูระเรื่อ ออกแรงบดคลึงจากแผ่วเบา เพิ่มหนักมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นดูดดื่มเร่าร้อน ตามแรงอารมณ์ที่กำลังปะทุเดือด อืม พี่ยา ม่านฟ้า เปล่งวลีอู้อี้ออกมา แต่คนฟังฟังไม่ได้ศัพท์ ใบหน้างามร้อนเผาราวกับโดนไฟอัง ภัคยาผะใบหน้างามออกห่าง คนตรงหน้าเพียงแค่ฝ่ามือกั้น ยังผลให้ดวงตาสองคู่สบประสานกันอย่างฉ่ำหวานเชื่อม ขอพี่นะคะ น้องฟ้า ประโยคนั้นแหบพร่าจนคนฟังใจสั่นระลิก ภัคยาไม่รอฟังคำตอบอีกต่อไปแล้ว รีบถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกจากตัวจนทำให้คนตรงหน้ารู้สึกวาบหวามขึ้นมาในฉับพลัน อือพี่ยาน่ะ ไม่อายพระอาทิตย์หรอกเหรอคะ นี่มันกลางวันแสกๆนะคะ อายอะไรอีกล่ะคะ พี่ไม่อายอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ น้องฟ้าก็เคยเห็นพี่ไปทุกซอกทุกมุมอยู่แล้ว และพี่ยา ก็รู้ด้วยว่าน้องฟ้าชอบจับตรงนี้ของพี่มากๆ จบประโยคมือบางก็ถูกอีกคนจับมาวางแหมะที่อกอวบนุ่มของตัวเองอย่างตั้งใจ ปล่อยมือจากมือของคนตรงหน้า แล้ว เกาะเกี่ยววงแขนรั้ง ให้คนเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม ขณะเดียวกันมือบางที่ตอนนี้ถูกปล่อยให้เป็นอิสระกับยังติดหนึบอยู่บนอกอวบขาวนุ่มของเธออย่างไม่คิดจะผ่าห่าง นำซ้ำมือบาง ออกแรงบีบเคล้น อย่างใจหมายภัคยาข้างเสียงออกมากระเสารู้สึกซ่านเสียวสุดๆที่มือของอีกคนออกแรงบีบจุดยุทธศาสตร์ อีกจุดอย่างที่เธอคาดหมาย สุดท้ายภัคยาก็ประทับริมฝีปากอ่อนนุ่ม เข้ากับคนที่ทำให้เธอเกิดอารมณ์วาบหวามอยากดูดดื่มอีกครั้ง และครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ความวาบไหวทันที ฝ่ามือบางของภัคยาอาศัยจังหวะที่อีกคนกำลังหลงเพลิน ในเพลิงเสน่หาจัดการปลดปล่อยเสื้อผ้า ที่ห่อพันกายร่างงาม ให้หลุดล่วง ออกจากร่าง ทีละชิ้น จนไม่เหลือปกปิดร่างงามเลยอืม ดีมากเลยค่ะน้องฟ้า ภัคยางึมงำในลำคอและรู้สึกเต็มในอก และรู้สึกตื่นเต้นราวกับตัวเอง กลับกลายไปเป็นสาวน้อยแรกรุ่นอีกครั้ง ทั้งๆที่ผ่านมาเธอก็มีคู่นอนอยู่ไม่ขาดแต่ไม่เคยมีเลยสักครั้ง ที่จะมีสาวไหนทำให้เธอรู้สึกกระสันเสียว ในความต้องการมากมายเท่ากับสาวน้อยคนนี้มาก่อนเลย ทันทีที่ริมฝีปากอิ่มได้รับอิสระ พี่ยา ม่านฟ้าเรียกชื่ออีกคนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาขณะเดียวกันมือร้อนๆ ดุจก้อนถ่านในเตาไฟ ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ดูเหมือนว่ามือร้อนจะไม่ยอมพักเที่ยวรูปไร้ ไปทั่วทุกสัดส่วนโค้งเว้า ดังจะย้ำกับอีกคนว่าเจ้าของมือนุ่ม มีสิทธิเบ็ดเสร็จ เต็มร้อยในทุกตารางนิ้วบนเรือนร่างของเธอ อืมพี่ยา น้องฟ้าพี่ยาช้าไปเหรอคะ จะที่นี่หรือที่เตียงคะน้องฟ้า คนดีของพี่ ดวงตาคู่งามพิงพรายระยับไหวนำซ้ำปากนุ่ม ยังยั่วยิ้มคนถูกถามออกมาอย่างเต็มหน้า และเป็นรอยยิ้มที่เซ็กซี่สุดๆในสายตาของม่านฟ้า ขณะเดียวกันดวงตาคู่งามก็เลื่อนเป้าหมาย ลงไปจับจ้องอกอวบที่กำลังไหวเอนตามแรงหอบหายใจ สอดรับ กับแรงอารมณ์ที่ปรารถนาที่ก่อเกิด พี่อาจ๋าได้โปรด ม่านฟ้า เหมือนถูกสะกดด้วยมนตราดำจนสมองไม่สามารถประมวลผลหรือคิดหาคำพูดเพื่อหยุดการกระทำของอีกคนได้อีกต่อไปแล้วสุดท้ายลิ้นเล็กเรียวของคนถูกขอก็ใช้รีรา ทำให้เธอเคลิบเคลิ้มหวั่นไหวไปทั่วโพรงปากชื้น ทั้งมือก็ยังทำงานประสานกันอย่างลงตัว จนร่างงามของม่านฟ้าเริ่มอ่อนระทวยดุจคล้ายเนยแข็งที่ถูกไฟอัง ภัคยาดูดกินความหวานจากปากนุ่มอย่างดูดดื่มอีกครั้งและอีกครั้งดูดชิมริมฝีปากที่กำลังเผยอเปิดทางให้เธอสอดแทรกปลายลิ้นนุ่มเข้าไปริมรสได้อย่างใจหมายขณะเดียวกันก็ดันร่างของอีกคนให้ไปประชิดกับเตียงนุ่มที่อยู่กลางห้อง กดเอวให้คนน้องนั่งลงปลายเตียงได้อย่างใจคิด ก่อนที่ปากอุ่นๆจะระเลื่อนลงต่ำ เคล้าคลึงอกอวบสร่างทั้งสองข้างสลับกันไปมาอย่างหลงไหล ออกแรงดูดขบเม้มจนเจ้าของอกนุ่ม อดที่จะแอ่นกายรับแรงบดคลึงนั้นยังลืมอาย ภัคยาไม่ลืมที่จะลากลิ้นไร้ ลงไปหยอกเย้าสะดือเล็กเรียวอย่างอ้อยอิง ซึ่งขณะนี้ผมนุ่มของเธอถูกแทรก เจ้าของมือออกแรงขยุ่มผมยาวสลวย ของภัคยาให้ได้รู้สึก ว่าเจ้าหล่อน พร้อมให้เธอรุกคืบมากมายกว่าที่ทำอยู่สักแค่ไหน แถมเสียงหวานกระเสาเป็นเชิงอ้อนวอนให้ภัคยาทำมากกว่านั้น ในขณะที่เธอโอ้โรม คนตรงหน้าด้วยปากและมืออย่างตั้งใจ ซึ่งตอนนี้อารมณ์กำหนัดกำลังปะทุเดือด จนยากจะหยุดใจไว้ได้ เมื่อถูกปลุกเร้า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ม่านฟ้ามีหรือจะทนทานไหวในที่สุดขาทั้งสองข้างแยกออกห่าง ขณะที่เธอยังนั่งอยู่บนเตียง ภัคยาไม่รอช้า แทรกสอดตัวอยู่ในตำแหน่งที่ใช่อย่างรู้งาน และแล้วเพิงรักจากชิวหาพาฝันก็ทำให้ม่านฟ้าได้โบยบินออกไปสู่ห้วงอากาศได้ดังใจหวัง โดยมีคนที่กำลังนั่งอยู่เป็นผู้นำพา และดูเหมือนการท่องออกไปในเวิ้งฟ้ากว้าง ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกซ่านเสียว ทำให้ม่านฟ้าสุขได้มากกว่าสุขอีกครั้ง และคิดว่าจะมีอีกหลายๆครั้งตามมาติดๆ ตราบใดที่ผู้ช่วยนำพาไม่คิดจะผ่าห่าง ม่านฟ้ารู้ดีว่าต่อนนี้ไป เธอจะได้รับความสุขที่เคยได้รับอย่างเปี่ยมล้น และคงไม่มีวันจบสิ้นจากความรู้สึกนี้เป็นแน่ สุดท้ายหมู่ดาวนับล้านดวง ก็ส่งแสงระยิบระยับ พรั่งพรายให้เธอได้รู้สึก ม่านฟ้าเก็บเกี่ยว และไขว่คว้าได้ดั่งใจหมาย แรงกระตุก สอดรับในทุกๆจังหวะ ทำให้ม่านฟ้าทิ้งตัวลงไปข้างหลังอย่างไม่คิดขออนุญาตใครเลย ด้วยร่างงามสุดซ่านเสียว ไร้เรี่ยวแรงจะทรงตัวได้ และนั่นก็เหมือนเป็นการเปิดทางให้คนบนร่างสานต่อกิจกรรมที่คิดและอยากทำให้ได้ดั่งใจคิด สุดท้ายภัคยาก็ทิ้งตัวลงนอนข้างๆ สาวน้อยอย่างหมดเรี่ยวแรงได้เฉกเช่นเดียวกัน หลังจากที่เธอสามารถไขว่คว้าดวงดาวนับล้านดวง มาไว้ในครอบครองได้เหมือนเหมือนกัน กระนั้นลำแขนเรียวก็ไม่ลืมที่จะรั้งให้คนที่หมดแรงละทดละทวยเข้ามาแนบอก พร้อมสูดเอากลิ่นน้ำหอมจากแก้มงาม ที่สุดแสนจรุนใจ เข้าปอดฟอดใหญ่ หัวใจดวงน้อยพองโตคับอก ที่ภัคยาเธอสามารถมอบความสุขให้อีกคนได้ดังใจคิด และเธอก็รับสัมผัสถึงอารมณ์นั้นได้เฉกเช่นเดียวกัน ภัคยารู้ว่าความสุขที่ก่อเกิดของเธอในช่วงเวลานี้ มันทำให้ชีวิตของเธอสัมผัสกับความสุขได้มากมายจนเปี่ยมล้น และ เธอก็คิดแล้วว่าชีวิตที่เหลือเธอจะมอบและมีไว้ให้กับใคร ความสุขเอิบอาบอยู่เต็มหัวใจ ในช่วงเที่ยง ทำให้ภัคยากอดกระชับคนในอ้อมกอด ให้มันแนบอก และภัคยารู้ดี ว่าเจ้าหล่อน กำลังเพลียร่างมากมายสักแค่ไหน จากการกระทำที่เธอตั้งใจ ให้ก่อเกิด